เกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วมันก็ เป็นอนัตตาอะไรทำนองนั้นไม่ต้องไปนึกคิดในขณะนั้น ถ้าหากว่าเรานึกคิดแล้วสมาธิมันจะถอนขึ้นมาอีกเราจะไม่สามารถควบคุมจิตของเราให้จดจ้องดูความคิดที่เกิดขึ้นนั้นได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักปฏิบัติพึงระวังให้ดี เมื่อออกจากสมาธิในขั้นบริกรรมภาวนาถ้าจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิแล้วเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิอย่าด่วนออกจากที่นั่งสมาธิในทันทีทันใด ให้ตามกำหนดรู้ความคิดของตัวเองเรื่อยไป จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วจึงค่อยเลิกหรือจึงค่อยออกจากที่นั่งสมาธิ ในเมื่อออกจากที่นั่งสมาธิมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะหยุดกำหนดรู้จิตหรือรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตในทันทีทันใดก็หาไม่ เราจำเป็นจะต้องกำหนดรู้ความรู้สึกนึกคิดของเราอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเราก็ ก็ให้ตั้งสติกำหนดรู้อาการเคลื่อนไหวไปมาของกายวาจาและใจของเราอยู่ตลอดเวลา การตามรู้ตามเห็น ความเคลื่อนไหวกายหรือการพูดการนึกการคิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะจดจ้องอยู่นั่นแหละ คือการปฏิบัติธรรม แบบที่เรียกว่าสามารถทำให้จิตเกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาได้ <coughs> ภายในตอนต้นๆมีผู้มาเตือนว่า อยากจะให้แสดงธรรมะเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน แต่ก่อนที่จะพูดถึงธรรมะซึ่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนั้น จะขอทำความเข้าใจกับบรรดาท่านทั้งหลายก่อนว่า คำว่าธรรมะนั้นคืออะไร และธรรมะนั้นอยู่ที่ไหน คำว่าธรรมะก็คือกายกับใจ แต่ว่าธรรมะคือกายกับใจนี้เป็นธรรมะที่เป็นสภาวะธรรม ไม่ใช่ธรรมะคำสั่งสอน สภาวะธรรมเป็นธรรมะที่เป็นเครื่องรู้ ของพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยปกติของธรรมะอันเป็นสภาวะธรรมนี้ย่อมเป็นไปตามกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติของธรรมะอันเป็นสภาวะธรรมที่จะพึงเป็นไปนั้นก็คืออนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาความไม่เป็นตัวเป็นตน คือมีการสลายตัวนั่นเอง เข้าในหลักที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกย่อมมีความปรากฏขึ้นในเบื้องต้น และมีความทรงอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดย่อมสลายตัว ทีนี้การปฏิบัติธรรมะเกี่ยวกับกายกับใจของเรานี่ เราจะเริ่มต้นปฏิบัติแต่เมื่อไร การปฏิบัติธรรมะเกี่ยวกับกายกับใจของเรานี่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ ที่เราเริ่มตื่นจากที่นอนมาแล้ว เมื่อเราตื่นจากที่นอนมาแล้วเราจะต้องคิดว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกาย จะต้องเข้าห้องน้ำจะต้องแปรงฟัน จะต้องอาบน้ำชำระกายจะต้องขับถ่าย ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากเราจะใช้การพิจารณากรรมฐานพร้อมๆกันไป เราก็จะได้ปัญหาเกิดขึ้นมาว่า ทำไมเราจึงต้องแปรงฟัน ที่เราต้องแปรงฟันก็เพราะว่าฟันมันเป็นของสกปรก ทำไมเราจึงต้องอาบน้ำ ที่เราอาบน้ำก็เพราะว่า ร่างกายมันเป็นของสกปรก ถ้าเรามีปัญหาอย่างนี้เราก็จะได้คำตอบอย่างนี้ ในเมื่อได้คำตอบอย่างนี้ขึ้นมาเราก็ได้กรรมฐานในข้ออสุภกรรมฐาน อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวของเรา ถ้าหากผู้ที่มีสติปัญญาที่จะต้องคิดกว้างขวางไปหน่อย ว่าทำไมเราจึงต้องทำความสะอาดร่างกายเพราะถ้าเราปล่อยให้ร่างกายมันสกปรก มันก็เป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บ เนี่ยเราก็ได้ความรู้กว้างขวางออกไป อันนี้คือหลักการปฏิบัติธรรมะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันในขั้นต้น และในขั้นต่อไป เราจะต้องพิจารณาว่า ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับ ตัวเองหรือบุคคลภายในครอบครัวที่เรารับผิดชอบอยู่ เราจะต้องหุงหาอาหารรับทาน เราจะต้องดูแลความสุขทุกข์ของคนภายในครอบครัวที่เรารับผิดชอบ หน้าที่ของความเป็นบิดาคืออะไรหน้าที่ของความเป็นมารดาคืออะไร หน้าที่ของความเป็นลูกคืออะไร เราจะต้องพิจารณาดูให้รอบคอบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าวปลาอาหารที่เราได้ได้มารับทานนั้นเราได้มาจากไหน เราสามารถที่จะดลบันดาลเนรมิตเอาได้ทุกสิ่งอย่างหรือ หรือว่าเราจะต้องมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเอามา ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็รู้ว่าเราจะต้องไปแลกเปลี่ยนซื้อหาเอามาเราจึงจะได้มาทำรับทาน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็มีความจำเป็นจะต้องก้าวออกไปสู่สังคม ในเมื่อเราก้าวออกไปสู่สังคมเราจะปฏิบัติต่อสังคมอย่างไร เช่นเราต้องการอาหารเรามีสตังค์เราก็ไปซื้อไปแลกเปลี่ยนเอามา ถ้าเราเป็นผู้ซื้อเขาให้ของเรามา เราก็ให้เงินเขาไป มันก็เป็นการสมดุลกันในลักษณะที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นการปฏิบัติชอบด้วยศีลธรรม แต่ถ้าหากสมมติว่า เราอาจจะคิดว่า เราจะไม่ซื้อไม่หาคอยฉวยโอกาสเมื่อเจ้าของเผลอๆแล้วก็หยิบฉวยเอามา แล้วมันจะผิดศีลข้อไหนมันก็ผิดศีลข้ออทินนาทานแต่มันก็เกิดเป็นหลักศีลขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าพึงเข้าใจว่าเราจะต้องนั่งหลับตาบริกรรมภาวนาอย่างเดียว ถ้าหากเราต้องการจะปฏิบัติธรรมเราก็ต้องพยายามปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับภายในครอบครัวของเราเนี่ย ให้มันเป็น ไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าให้มีอะไรขาดตกบกพร่อง ผู้มีบิดามารดาก็เลี้ยงบิดามารดาให้สมบูรณ์ ผู้มีลูกมีเต้าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้สมบูรณ์ โดยยึดหลักว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังฆโห การอุปถากเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าท่านจะเป็นนักปฏิบัติธรรมแต่ยังปล่อยให้ครอบครัวท่านต้องลำบากอยู่ การปฏิบัติธรรมอาจจะไม่เป็นไปโดยความสะดวกและเรียบร้อย ดังนั้นผู้ตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อไปสู่ความสงบและสันติสุขกันจริงๆขอได้โปรดพิจารณาถึงชีวิตประจำวันหน้าที่ความเป็นพ่อบ้านแม่เรือนหน้าที่ความเป็นบุตรเป็นธิดา ควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างไร และเราควรจะปฏิบัติต่อสังคมอย่างไรสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของนักปฏิบัติจะพึงพิจารณา เมื่อเราพิจารณารอบคอบแล้วแล้วก็ทำถูกต้องตามระเบียบประเพณีของผู้ครองเรือนมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุให้กระทบกระเทือนจิตใจ เมื่อถึงโอกาสที่เราจะนั่งสมาธิภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เรียบร้อยหายกังวล จะบริกรรมภาวนาจิตมันก็สงบได้ง่ายเมื่อจิตสงบแล้วก็สามารถรู้ความเป็นจริงของการครองเรือนได้อย่างเด่นชัด เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นคือปฏิบัติเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราซึ่งเราประสบเหตุการณ์และสิ่งแวดล้อม อยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสภาวธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ใกล้เข้ามาก็คือกายกับใจของเรานั่นเอง นี่คือหลัก การปฏิบัติเกี่ยวอาธรรมะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนักปฏิบัติแหละทั่วทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธิภาวนาเนี่ย ถ้าหากสมมติว่าใครก็ตามมาภาวนาจิตสงบแล้ว เกิดความขี้เกียจขี้คร้านเบื่อหน่ายไม่เอาธุรกิจการงานอันนั้นก็ไม่ถูกต้อง ถ้าอย่างสมมติว่าใครภาวนาเป็นแล้ว เดิมเป็นคนขี้เกียจในการที่จะจัดการบ้านการเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยภาวนาเป็นแล้วมีความหมั่นความขยันขึ้นรู้จักหน้าที่ของตัวเองเป็นการเป็นอันดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อคนในครอบครัวซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่อันนั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นการภาวนาที่ถูกต้อง ถ้าการกล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ ก็เห็นว่าเป็นเวลาอันสมควร ความจริงนั่น การฟังธรรมนี่ควรจะได้นั่งสมาธิไปด้วย ดังนั้นณโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญบรรดาท่านทั้งหลายได้โปรดเตรียมนั่งสมาธิ ตามแบบฉบับที่ตนเคยปฏิบัติมาแล้วอย่างไร ขอทุกท่านจง สำรวมจิตของตนเองให้รู้ลงที่จิต แล้วก็ยึดเหนี่ยวเอาบริกรรมภาวนา หรืออารมณ์เป็นเครื่องรู้ของจิตอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตนเคยชำนาญมาแล้ว แล้วก็กำหนดจดจ้องรู้ลงที่จิตอย่างเดียว เพราะจิตเป็นพื้นฐานให้เกิดความรู้ จิตเป็นพื้นฐานให้เกิดธรรมะ ธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่จิต เพราะจิตเป็นตัวผู้รู้ ตัวผู้รู้ภายในจิตของเรานั่นแหละคือพุทธะ พุทโธแปลว่าผู้ตื่นพุทโธแปลว่าผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน ในเมื่อท่านกำหนดรู้ลงที่จิตด้วยบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นนึกถึงพุทโธเป็นต้น ในเมื่อนึกถึงพุทโธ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  สติสัมปชัญญะไม่ต้องไปกำหนดหมาย เมื่อเรานึกถึงพุทโธแล้วสติสัมปชัญญะมาเอง เพราะว่าจิตเป็นผู้ระลึกรู้คำว่าพุทโธ เมื่อเราตั้งใจจะนึกถึงคำว่าพุทโธเมื่อไหร่ความตั้งใจก็เกิดมีขึ้น ความตั้งใจอันนั้นแหละคือตัวสติ ให้กำหนดจิตนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น ถ้าหากท่านผู้ใด จะภาวนาพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออกก็ได้ ถ้าภาวนาพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออก มันยังมีช่วงห่างอยู่ จิตสามารถส่งกระแสไป ในที่อื่นได้ ก็ให้ปล่อยลมหายใจเสียแล้วก็นึกพุทโธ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 ให้เร็วๆเข้า หน้าที่ของท่านมีแต่เพียงว่านึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว แล้วก็อย่าไปนึกว่า เมื่อไรจิตจะสงบ เมื่อไรจิตจะรู้เมื่อไรจิตจะเห็นอะไร เพราะการภาวนานี้ไม่ใช่เพื่อเห็น ภาวนาเพื่อให้จิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิ เพื่อให้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตของตัวเองว่ามีสภาพเป็นอย่างไร แม้แต่เรากำหนดบริกรรมภาวนาลงไป เราก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าจิตของเราอยู่กับคำบริกรรมภาวนาหรือไม่ เมื่อเรารู้ว่าจิตของเราอยู่กับคำบริกรรมภาวนาก็กำหนดจดจ้องลงที่จิตแล้วนึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตละจากพุทโธไปนึกถึงสิ่งอื่นเราก็รู้ว่าจิตของเราไม่อยู่กับพุทโธแล้วก็ไปอยู่กับสิ่งอื่น เราก็เอามาไว้กับคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธตามเดิม เมื่อจิตอยู่กับพุทโธก็นึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตปราจากพุทโธไปนึกถึงสิ่งอื่นเรารู้ตัวแล้วก็รีบเอากลับคืนมาให้อยู่กับพุทโธ ก็มีแค่นี้สำหรับการบริกรรมภาวนา ถ้าท่านผู้ใดจะพิจารณาอะไรตามที่ตนเคยถนัดมา ก็น้อมจิตพิจารณาไปตามแนวทางที่ตนเคยชำนิชำนาญ ท่านเคยภาวนาสัมมาอรหังก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป ภาวนายกหนอพองหนอก็ยกหนอพองหนอเรื่อยไป คำบริกรรมภาวนาทุกอย่าง เป็นบริกรรมภาวนาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นเครื่องล่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ เมื่อเรามานึกถึงสิ่งเดียวบ่อยๆเข้า นึกให้มากๆทำให้มากๆจนชำนิชำนาญ จนจิตของเราติดอยู่กับบริกรรมภาวนานั้น แล้วจิตของเราก็จะลืมนึกถึงสิ่งอื่นจะมานึกอยู่เฉพาะแต่คำบริกรรมภาวนา ในขั้นต้นๆนี้จะรู้สึกว่าจิตนึกอยู่ที่คำภาวนา เป็นส่วนมาก ในบางครั้งก็จะนึกถึงสิ่งอื่น เมื่อนึกถึงสิ่งอื่นเมื่อไหร่แล้วเราก็เอามาไว้กับคำบริกรรมภาวนา เมื่อภาวนาจิตสงบลงไป หากจะมีอาการอะไรเกิดขึ้น เช่นมีอาการ ร่างกายมีอาการสั่น หรือโยกโคลง หรือมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าตัวลอยอยู่บนอากาศ รู้สึกว่าตัวใหญ่โตพองขึ้น รู้สึกว่าตัวเล็กลง หรือเกิดความสว่างขึ้นมา อย่าไปสำคัญมั่นหมายในเหตุการณ์เหล่านั้นให้กำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเราสามารถกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว จิตก็สามารถที่จะ มีความสงบละเอียดยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้ายิ่งจิตมีความสงบละเอียดยิ่งเข้าไปเท่าไหร่ อาการแห่งความปีติและความสุขก็ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อจิตมีปีติและสุขเป็นเครื่องบำรุงเลี้ยงจิตก็จะมีความสบาย จะมีอาการเบาจิตเบากาย จิตก็สงบกายก็สงบ คือจิตสงบจากอารมณ์วุ่นวาย กายก็จะสงบจากทุกขเวทนาคือความเจ็บปวด เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตก็ไม่ทุรนทุรายไม่ดิ้นรน มุ่งหน้าต่อความสงบเรื่อยไป จนกระทั่ง ผ่านอุปจารสมาธิแล้วก็เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ เมื่อจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิจิตจะมีลักษณะนิ่งสว่างเด่น รู้อยู่เฉพาะจิตอย่างเดียว อันนี้เป็นสมาธิในขั้นต้นซึ่งเรียกว่าปฐมสมาธิปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุ เมื่อท่านสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ ท่านก็จะสามารถรู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของท่าน และเมื่อจิตถอนจากสมาธิแล้ว ท่านจะได้เครื่องรู้เครื่องวัดทันทีว่า จิตอยู่ในความสงบนิ่งเป็นอย่างไร เมื่อจิตออกมารับรู้อารมณ์แล้วเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ต้องการเห็น ซึ่งเกี่ยวกับการภาวนา ส่วนการเห็นภาพนิมิตต่างๆนั้นเป็นแต่เพียงผลพลอยได้ซึ่งเกิดจากความสงบของจิตเท่านั้น แต่ถ้าภาพนิมิตเกิดขึ้นมาแล้ว เราเอาจิตไปติดอยู่กับนิมิตนั้นเราจะไปรู้แต่สิ่งภายนอก แล้วจะไม่รู้สภาพความเป็นจริงของจิตภายในว่าเป็นอย่างไร ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จับจุดแห่งสมาธิไม่ถูก บางทีอาจจะไปสำคัญว่าภาพนิมิตต่างๆที่มองเห็นนั้นเป็นภูมิวิปัสสนาไป แต่แท้ที่จริงนั้นมันเป็นแต่เพียงความฝันในขั้นนี้ เพราะจิตเมื่อสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้ว จิตจะมีลักษณะคล้ายๆกับไม่มีสติ จิตจะมีอาการเลื่อนลอยเฟงฟาง ไม่มีที่เกาะไม่มีที่ยึด เมื่อจิตนึกถึงสิ่งใดขึ้นมาจิตก็จะเกิดภาพนิมิตสิ่งนั้น แล้วจิตก็จะไปรู้อยู่กับนิมิตภายนอก ไม่รู้เข้ามาภายในคือฐานที่ตั้งของจิตว่าอยู่ที่ตรงไหน เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติเมื่อทำจิตได้มาถึงขั้นนี้ ให้พยายามน้อมจิตเข้ามารู้ภายใน อย่างน้อยก็รู้ลมหายใจ ถ้าไม่รู้ลมหายใจท่านควรจะกำหนดดู ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่นกะโหลกศีรษะ กระดูกหน้าอกกระดูกแขนกระดูกขาที่ใดที่หนึ่ง โดยน้อมนึกภายในจิตว่าเราจะดูกระดูกตรงหน้าอก แล้วก็กำหนดลอกหนังออก กำหนดเถือเนื้อออก นึกกลับไปกลับมาหลายๆครั้ง จนกระทั่งจิตเชื่อมั่นลงไปว่ามีกระดูกอยู่ที่หน้าอก แล้วก็หยุดนึกเสียแล้วก็บริกรรมภาวนาว่าอัตถิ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  เมื่อจิตสงบลงไปอีกครั้งหนึ่ง จิตสามารถที่จะมองเห็นกระดูกตรงที่หน้าอกเป็นนิมิตอย่างชัดเจน ในเมื่อจิตมองเห็นกระดูกที่หน้าอกแล้วท่านก็ควรกำหนดรู้อยู่เฉยๆในขั้นนี้ยังไม่ต้องไปพรรณนาลักษณะของกระดูกหรือสีสันวรรณะต่างๆเป็นแต่เพียงกำหนดดูอยู่เฉยๆเท่านั้น เมื่อจิตมองเห็นนิมิตกระดูกที่หน้าอกอย่างชัดเจน ถ้าหากว่าจิตถอนจากสมาธิกระดูกหายไปในความเห็น จิตไม่มองเห็นกระดูกหน้าอกอีกถ้าต้องการอยากจะรู้จะเห็นอีกก็กำหนดจิตจดจ้องพิจารณาอย่างเก่า แล้วก็นึกบริกรรมภาวนาว่าอัตถิอัตถิอัตถิ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตก็จะมองเห็นกระดูกอีก ฝึกหัดจนชำนิชำนาญอยู่ในสิ่งสิ่งเดียว แม้ว่าจิตจะมองเห็นกระดูกที่หน้าอกอย่างเดียวตลอดปีตลอดชาติ ก็ให้มันรู้มันเห็นอยู่เพียงแค่นั้น ในเมื่อรู้เห็นอยู่เพียงแค่นั้น มันจะได้ประโยชน์อะไรเกิดขึ้น ความรู้มันก็ไม่กว้างขวาง อันนี้ท่านทั้งหลายพึงทำความเข้าใจว่า แม้แต่จิตรู้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงสิ่งเดียวคือกระดูกหน้าอกเท่านั้น ก็มีคุณค่าเท่าๆกันกับรู้หลายๆอย่าง รู้สิ่งเดียวขอให้รู้จริงๆเพียงแต่กำหนดดูกระดูกอย่างเดียว นอกจากเราจะได้นิมิตในแง่อสุภกรรมฐานแล้ว เรายังจะได้นิมิตในแง่ธาตุกรรมฐาน หรือถ้าหากไม่สำคัญมั่นหมายในแง่อสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน จิตของท่านผู้ที่ก้าวเร็ว อาจจะไปสำคัญมั่นหมายในอนิจจสัญญา ว่าแม้ความรู้ความเห็นมันก็ไม่เที่ยง กระดูกซึ่งเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นมันก็ไม่เที่ยง เห็นแล้วมันก็หายไป บางครั้งมันก็มองเห็นบางครั้งมันก็มองไม่เห็น แล้วจิตก็ไปสำคัญมั่นหมายในอนิจจสัญญาคือสำคัญมั่นหมายความไม่เที่ยงเกิดขึ้นภายในจิต เพียงแค่รู้กระดูกอย่างเดียวจิตก็สามารถที่จะก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนากรรมฐานได้ ทีนี้ลักษณะของจิตที่รู้ในขั้นของสมถกรรมฐานนั้นอย่างไร รู้ในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้นอย่างไร ถ้าจิตมองเห็นกระดูกแล้วก็ยึดเอากระดูกเป็นนิมิต มองจดจ้องดูอยู่อย่างนั้นไม่มีอาการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นความรู้ขั้นสมถกรรมฐาน ถ้าหากว่าจิตสามารถที่จะ ปฏิวัติไปสู่ความรู้พิสดารยิ่งไปกว่านั้น สามารถกำหนดกระดูกที่รู้เห็นนั้น ให้เล็กลงหรือให้ใหญ่ขึ้น หรือให้มีอันสลายตัวไป หรือให้มีอันเป็นไปในแง่ ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ แล้วจิตเกิดความสำคัญมั่นหมายว่า แม้แต่กระดูกก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ แม้แต่ความรู้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่จีรังยั่งยืน รู้แล้วก็หายไปเห็นแล้วก็หายไป ประเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาให้รู้ให้เห็นได้อีก กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตดูความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ท่านก็เรียกว่าปฏิภาคนิมิต ในเมื่อเกิดปฏิภาคนิมิต จิตก็ใกล้ใกล้ต่อความที่จะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐาน เพราะจิตกำหนดความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากว่าจิตรู้ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่รู้เห็นนั้น อนิจจสัญญายังไม่เกิดขึ้นภายในจิต ก็ยังเป็นภูมิสมถกรรมฐานอยู่นั่นเอง แต่ถ้าจิตปฏิวัติไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ความไม่ยั่งยืนความไม่คงที่ จิตก็ปฏิวัติตนไปสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา แต่ยังไม่ใช่วิปัสสนาอย่างแท้จริงเพราะจิตยังไม่ยอมรับ เมื่อจิตยอมรับว่าสิ่งที่รู้เห็นนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่เสมอเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็มีความรู้สึกซึ้งลงไปในจิตแล้วก็ยอมรับความเป็นเช่นนั้นว่าเป็นจริง จิตตัดสินด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆแล้วก็ยอมรับสภาพความเป็นจริง ในตอนนี้จิตก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา อันนี้หมายถึงวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเอาวัตถุเป็นเครื่องหมายแห่งการรู้การเห็น